เหี่ยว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 ห่วยเหี่ยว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 
สวัสดีค่ะ อะไรอะอะไรก็เดินขึ้นมาดีๆสิอุ้ย
ผีจีนมันต้องกระโดดขึ้นไม่ได้มันสูงไป
กระโดดให้พ้นเนี่ยตัวเธอสั้นเนี่ยกระโดดขึ้นมาเอ
ไม่ไม่
อแหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
นั่นอะไรต้องมีบังหน้า
วันนี้ ต้องมีบังหน้าหน่อยแฟนซีหน่อยแหมวันนี้วันนี้ไม่ได้เป็นผีอะไรแต่ว่าเป็นห
อ๋อ โอ้ แล้วดูผมเนี่ยดูผมเนี่ยท่านประธาน
ัวหน้าผีนี่ผีอะไร
ฮะ
ผีจีน
ผีจปร
อะไรอ่ะ
ข้างนอกเป็นจีนแต่ข้างในเป็นลาวอยู่
ว่ากันไปอ่ะในราตรีราตรีอันเงียบสงัดมืดมิดอย่างนี้นะคะมนุษย์เราก็มักจะถือเอาว่าแม้จะมีผีมีปีศาจมีวิญญาณมาวนเวียนอยู่ใกล้ๆทำให้เกิดเรื่องราวที่น่าลึกลับน่าสะพรึงกลัวเพราะฉะนั้น
ราตรี อือฮึ
นั่นก็คือเรื่องราวที่ทำให้เราต้องมาเล่าขานกันในรายการชมรมขนหัวลุก
ขนหัวลุกและวันนี้นะครับประตูปราสาทของเราเปิดกว้างกว่าทุกครั้ง
ใช่
เพราะอะไรรู้ไหมครับท่านประธาน
เพราะอะไร
เพราะวันนี้ <sighs> ท่านผู้มีเกียรติที่เป็นผู้ร่วมสมาชิกชมรมของเรา จะมาร่วมงาน ปาร์ตี้ผี ในคืนฮาโลวีนคืนนี้
อ๋อมาแล้วหนึ่งผีผีฟักทอง
ผีฟักทองนะ
ผีฟักนี่ คนแรกแขกคนแรกของเรามาแล้วผีฟักทองนะเดี๋ยวก็จะมาเยี่ยมเยือนกันแบบตลอดเรียกว่าวันนี้จะมีผีวนเวียนอยู่แถวแถว
คนแรก อ่าผีฟักทอง ฮะ
ปราสาทของเราในงานวันฮาโลวีนอย่างนี้นะใครมา
ครับผม อุ้ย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  อุ้ย
โอ้ท่านเขาท่านเขา
เห็นไกลๆนี่ก็รู้
โอ้ท่านเขา
ท่านเขาจะต้องมีเงินเยอะมากนะ
สวัสดีค่ะท่านเขา
สวัสดีครับ
สวัสดี
ท่านเขายาว
ท่านเขายาวอันนี้
เขายาวเขามีเงินมาก
อ๋อท่านเขา
แล้วไปไหนถึงตายท่านเขาเนี่ย
อดตาย
ทำไมเอา
อดตาย
โอ้ยอะไรกัดเนี่ย
มีเงินแล้วอดตาย
อุ้ย ไหนอุ้ยเย็นไปหมดเลย
อุ้ย โอ้ยนั่นคนนั้นโดนรถชน
โอ
เลือดโซ้ก
มากันเยอะมากเลยนะครับวันนี้
มากันใหญ่เลยเอาเชิญท่านเขาก่อนนะคะ
เชิญนะครับนี่ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ไม่ต้องไม่เอาไม่เอาค้างคาวไม่เอา
เอามาฝาก เอามาฝาก
นี่เดี๋ยวนี่มาอีกอันหนึ่งแล้วโอ
ไอ้ ดู อะไรกันอ่ะ
เขาเรียกไม้
้
โอ้ย
ตวง
มาอีกตัวหนึ่งนี่คือ
โอ้ยโอ้ยหวัดดีหวัดดีนี่ผีจีนผีจีน
นี่คืออะไรครับ
โปเยค่ะ
โอ้เดี๋ยวยังไม่กิน
โปเย โปเยโปโรเย
โอ้มาอีกแล้ว
โปเยโปโรเยขายควบกับบ้านผีปอบนะครับ
อุ้ยตายแล้ว ค่ะ อุ้ยอะไรกัน
คุณคุณเอ๋คุณเอ๋
อ๋อคุณเอ๋โอ้ยนั่นแม่นาค้
นี่เยอะมากโอ ยก้าสวัสดีจ้า
บัตอะไรตรงนี้ล่ะ
แน่มายืนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้กลัวแบบตกใจ
อีตาท่านเขาเดี๋ยวก็เจอไม้นี่เข้าไปหรอก
โอ้นั่นนั่นมาโอ้ยนั่น
อุ้ย ไม้สวยมากเลย
โอ้ผีต้อมผีต้อม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ผีต้อมเป็นอะไรคะวันนี้
หัวแหลมนะคะน่ะ
หัวแหลมมาเชอะเป็นอะไรคะวันนี้
แม่มดค่ะ
แม
โอ่
ม้ด
เป็นแม่มด
โอ้โห
คุณต้อมผีต้อมนะหไทยเ
ต้อม ผีต้อมนะฮะไทย
แม่มดกลัวไฟเดี๋ยว
ออ
แม่มด
ไกลๆก่อน
แม่มดกลัวไฟฟูฟ้าแหมแม้วันนี้มีผีมี
กลัวไฟนะฮะ แม่วันนี้มากันเยอะนะฮะท่านผู้ชม
ผีผีดังผีดังหมดเลยนั่นใครล่ะ
อุ้ยอุ้ย นั่นอะไรแล้วเนี่ย
ไม่ขีด
ผีไม่ขีดเหรอ
ไม่ขีดเหรอโอ๊ยตายแล้ววันนี้ผีเยอะเห็นไหมโอ้
นี่ผีเนี่ย
เชิญตามสบายนะคะ
อาเชิญเลยฮะน้ำท่าหาดื่มเอานะครับ
ไม่ใช่น้ำเลือด
เลือดไว้
ตรงนั้นมีเลือดค่ะมีเลือดให้ดื่ม
ท่านเขาหาเลือดอย่างเดียว
เดี๋ยวเราไปทัก
โอ้เอาเอา
เลย
ไปทักเพื่อนฝูงเราก่อน
เอาไปทักเพื่อนฝูงก่อนได้เลยแหมเชิญเลยค่ะผีโปโลเย
อ่าเชิญเชิญครับ
โปโลเยนะครับสวยนะครับผีโปโลเยนี่ผมชอบ
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยมาแล้วอันนี้ใคร
ไงคะตายมานานยัง
โอ้ยสวัสดีค่ะผีอะไรคะ
อะไรโอ้
สวัสดี
ตาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะผีอะไรคะ
ผีเคิร์กนี่จำได้ชื่อเคิร์ก
โอ้ยผีเคิร์ก อ๋อเคิร์กเหรอ
นั่นไงเล่าโอ
โอ้ แหมแต่งตัว
ตายเด็ก
้
เข้ากับเสื้อเลย
ผู้หญิงซะด้วย
นี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้พวกที่โดนสมัยก่อนโดนเขาเรียกอะไร
หน้าหน้าเหมือนเอนะ
อ๋อเป็นอยู่ในไพ่ยิปซี
เป็นตัวเดท
เป็นตัวเดท
อ๋อเป็นตัวเดทอยู่ในไพ่ยิปซีโอ้เดี๋ยวดูดู
ไหนล่ะคนอื่น
ในไพ่ยิปซี
ไพ่ยิปซีกันหน่อยนะ
ว่าอะไรเงี้ย
เดทนี่ความตายอย่างเดียวใช่ไหมครับท่านประธาน
ความตายวันนี้จะมาเอาความตายของคนสวยๆ
ตายอย่างเดียวเลย ไม่เอา
ว้ายแต่ท่านเขานี่ก็มาหลอกจังเลยเดี๋ยวก็เจอ
ถามว่าจะให้เอาไว้ไหน
ไว้ ไว้ตรงอื่นอุ้ยตายเลยแบบตกใจโอ้เชิญเชิญเชิญผีเคิร์กไปอยู่ตรงโน้นก่อนเห็นไหม
โอ้โห แม่ท่านประธานครับบรรยากาศวันนี้เป็นใจมากเลยนะ
มีอีกไหมเนี่ย เอออ่ะ
อือหือ
หลังจากที่เราทักทายแขกเรือในวันฮาโลวีนไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเทศกาลวันฮาโลวีนนิดหนึ่งเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นที่มาและที่ไป
ที่มาใช่ไหมครับ อืม
เขาว่ากันว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนคริสตกาลเนี่ยนะคะชนชาติเซลต์เนี่ยนะคะถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความตายแล้วก็เชื่อว่าเป็นผู้ที่
ฮะ เฮ้ย
เป็นผู้ที่รวบรวมวิญญาณส่งสวรรค์อันนี้เป็นเรื่องเล่ามาหลายร้อยปีนะคะส่งสวรรค์ทุกวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อศาสนาคริสต์เกิดขึ้นชาวคริสต์ก็เลยถือว่าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้เป็นวันฮาโลวีนนั่นเองวันฮาโลวีนก็จะเนี่ยนะคะจะมีการแต่งกายอย่างเงี้ยนะคะเป็นผีปีศาจเดินกันไปมาว่อนไปหมดเอ้ยอะไรอีกแล้ว
ฮะ อือฮึ ครับอืม ว้ายอีแต่เอ๋เนี่ยก็เดี๋ยวก็เดินที่ผายงัดซะเลยเนี่ย
วันที่สามสิบเอ็ดตุลาเราจะเห็นว่านะคะจะมีเด็กมีอะไรเดินแต่งตัวเป็นผีจุดประสงค์ก็คือ
ฮะฮะ ฮะ
ไม่ให้ผีจริงมาหลอกมาหลอนเท่านั้นเอง
ครับและสีที่นิยมใช้ในวันฮาโลวีนนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นสีส้มสีหนึ่งนะฮะสีส้มนี่เป็นสัญลักษณ์ของเปลวไฟที่ลุกโชติช่วงชัชวาลอะไรเงี้ยนะส่วนสีดำนั้นเป็นสัญลักษณ์ของภูตผีปีศาจนี่ดูดูจากนี่โลโก้นะสัญลักษณ์ของชมรมขนหัวลุกเรานี่สวยงามมากพอกลางคืนเนี่ยเด็กๆก็จะแต่งตัวเป็นผีนู่นผีนี่กัน
อ่า อ๋อค่ะ อ่าเดี๋ยวผีตายอีกรอบ อ่าใช่
ก็จะถือลูกฟักทองและข้างในก็จะมีเทียนจุดให้สว่างไสวนะเฮ้ย
ฟักทองฟัก
เสร็จแล้วก็จะไปตามบ้านคนนะฮะ นี่เสร็จแล้วก็จะไปตามบ้านคนเดี๋ยวให้มันจบๆแล้วแล้วไปก่อนนะไปตามบ้านคนจะไปหลอกไปเคาะประตูก๊อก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 อ่ะสมมติสมมติหลอกนี่นี่นี่
อ่า อ่าแบบนี้แบบนี้อ่าจะเป็นผีแต่งตัวไว้
อ่านี่เป็นฟักทองอย่างเงี้ยแกไม่ต้องมาบ่อยก็ได้เข้าใจหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยว เจอฟักทองทุ่มเลยอ้าวมาหลอกนี่มาหลอกผมมาแต่งตัวมาหลอก
อ่ะ สมมติพระปักปักปัก
ผู้ใหญ่ก็จะเปิดประตูออกมา
trick or treat trick or treat trick
อะไรนะ
trick or treat
อู้หลอกเป็นภาษาฝรั่งไม่รู้เรื่องนะคอยประมูเรื่องเลย
อ้าวฮาโลวีน ฮาโลวีนมันต้องฝรั่งแล้วก็ trick or treat อย่างเงี้ยแล้วก็มีเต็งอ่าอะไรอย่าง
อ่าผู้ใหญ่ก็อ้าว อ๋อ no อย่าหลอกอย่าหลอก oh my god แล้ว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 ผู้ใหญ่ก็จะให้ขนมเด็กๆอาไป
no no นัก นัก อ๋อ
เอา
เอาผลไม้
ให้ขนม
โอ้
ไป
โอ้ no no
เอาเอารางวัลไปนี่ลุงสมิธไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่นะ
สมิธสมิธ
ก็เอาไปน้อยๆแล้วกันอ่ะปึ้งหนึ่งเอาไป
อ่ะ โอ้โห
โอ้โห
เล่นแบงก์กงเต็กเลยโอ้โห
จ่ายค่าตัวกันซะเลยไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรับที่บริษัท
ไอ้
ไปรับเดี๋ยวผมไปรับที่บริษัทคนเดียว
เอ้า และเพื่อเป็นการเปิดงานวันนี้ประธานชมรมก็ขอเอาเวลานี้แหละเราจะเปิดงานปาร์ตี้ผีวันฮาโลวีนณบัดนี้